สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียนที่สวนกันนะครับ วันนี้มีกิจกรรมที่สวนก็คือ การเสริมโคกทุเรียนนะครับ วันนี้ผมจะเสริมโคกทุเรียนออกมานะครับ ด้วยดินลูกรังเดี๋ยวพาไปดูต้นที่กำลังเริ่มเสริมนะครับ อันนี้เสริมได้ยังไม่ถึงครึ่งโคกเลยนะฮะ อันนี้เป็นทุเรียนชุดซ่อมนะครับ อันนี้ได้ประมาณสัก2เดือน2เดือนนะครับ แต่ผมก็จะเสริมไปเลย คือโคกเดิมเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะ เนี่ยโคกเดิมมันจะเป็นแหลมๆ เป็นเหมือนกระทะคว่ำครับ แหลมๆ เล็กๆนะครับ อันนี้เขาก็แทงยอดออกมาชุดหนึ่งแล้ว แล้วใบชุดนี้ก็เริ่มจะแก่ตัวแล้วครับ นี่อันนี้จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นใบเล็กๆนะ ใบใหม่จะเป็นใบเล็กๆอะครับ ผมก็เสริมไปเลยนะครับ เสริมด้วยดิน เป็นหินลูกรังอะนะ หินลูกรัง เนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ผมรดน้ำไปเมื่อกี้ ยังเสริมไม่เสร็จเลยนะครับ แต่พอดีว่าได้กำหนดรดน้ำพอดีนะครับ เขาก็พอเขาโดนน้ำก็จะประมาณนี้ครับ เป็นหินนะ หินลูกรังนะครับ ผสมกับมันก็มีดินร่วนๆอ่ะ เดี๋ยวให้ไปดูกองใหญ่ นี่กองใหญ่ ซื้อมาลดละ900 บาทนะครับ จากร้านข้างบ้าน เดี๋ยวให้ดูเนื้อดินลูกรัง มันก็จะมีหินปนนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับ แถวบ้าน ไม่มีหน้าดินลูกรังแดงๆอะไรไม่มีเลยนะ แถวนี้ไม่มีครับ หายาก เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะ เนี่ยครับ เป็นยังไงล่ะ เป็นหินปนหินบ้างนะครับ แล้วก็ปนดิน แล้วก็ออกทรายๆก็มีนะครับ ผมว่ามันระบายน้ำดีนะครับ ว่ามันระบายน้ำดีมันก็จะอาจจะมีหินบ้างนะ แต่ข้างในจะปนๆหน่อย พอเวลาตักออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเสริมออกไปประมาณสักเมตรหนึ่ง ฝั่งนี้เมตรหนึ่งก็จะกลายเป็น2เมตรพอดี โคกก็จะอยู่ประมาณ2เมตรนะครับ จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ประมาณ2เมตรนะครับ ปีนี้เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเสริมทุกโคกเลย เสริมทุกโคกเลยนะครับ การเสริมเทคนิคเล็กๆนะครับ หลายคนอาจจะคิดกำลังเสริมโคกทุเรียนในช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับ อันนี้คือดิน ตรงนี้คือดินปากถุงเดิมนะครับ จะเห็นรากเห็นไหม จะเห็นรากเขาอยู่ตรงนี้ นี่ ผมก็จะเสริมเสมอออกมาเลยนะครับ จะไม่กบไปข้างบนนี้นะ ไม่กบเลยนะ ตรงนี้คือไม่กบเลยนะครับ ให้เขาเห็นรากซิบๆ แล้วก็ปล่อยรากออกมา1เมตร ออกมาเลย1เมตรทางนี้นะครับ ด้านซ้าย1เมตร ด้านขวา1เมตร แล้วก็ตีวงไปนะครับ เขาก็จะได้โคกที่ โคกที่สวยนะครับ สวย จะเสริมทุกโคกเลย นะครับ ส่วนอันนี้โคกมันใหญ่อยู่แล้ว อันนี้ที่ผมเคยเสริมไว้ มันก็จะเป็น มันเสริมมาเรื่อยๆอะเนาะ เสริมมาด้วยทรายบ้าง เมื่อกี้เอาทรายมา ใส่หน่อยๆ <laughs> ทรายมันเหลืออยู่ตรงนี้ นะครับ ผมก็ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ดู มองเห็นโคกไหมอันนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหม โคกมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ โคกมันอยู่ประมาณ เกือบ2 เมตรแล้วอะโคกมันอะเนี่ย ผมก็ จะเสริมด้านข้างออกมา จะไม่ใส่ข้างบนนะ จะไม่ใส่ลงไปข้างบนนู้นเลย อาจจะโปรยบางๆ เกลี่ยมานะครับ เกลี่ยมาบางๆ แล้วมาตกชายตรงนี้นิดนึง นะครับ ฝั่งละประมาณสักฝั่งละศอก อันนี้จะเสริมครั้งสุดท้ายแล้ว น่าจะได้2 เมตรกว่าแล้วถ้าเสริมรอบเนี้ย นะครับ ก็คงจะไม่ได้เสริมแล้ว แต่อนาคตดูอีกทีนึงนะครับ ต้นนี้ก็ ปีกว่าๆได้เท่านี้นะ มันเป็นดินเหนียว มันเป็นดินเหนียวที่ผมพยายามปรุงเรื่อยๆนะครับ พยายามพรวนนอกทรงพุ่มออกมาเรื่อยๆ มันอาจจะโตช้านิดนึง นะครับ แต่เขาก็โตเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน โคกนี้ก็สูงหน่อย พอดีตอนที่มาถมโคกแล้วมัน ดินมันเยอะ ก็จะสูงๆหน่อย นี่ นะครับ ตอนนี้ก็ปีกว่าเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะถมข้างนอกออกมาอยู่ประมาณสักฝั่งละศอก เนี่ยโซนเนี้ย 3-4 โคกตรงเนี้ย จะฝั่งละศอกหมดเลย นะครับ นอกจากด้านในกะจะให้ได้2 เมตรนะครับ 2 เมตรเลย เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวย้อนแสง โทษทีนะวันนี้เป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ พอดีไม่ได้เอากล้อง GoPro มา อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อย มุมภาพอาจจะแคบๆหน่อย อันนี้มีการปลูกซ่อมหลายต้น มันเป็นโคกที่ ปลูกกี่ต้นก็ไม่โต นะครับ มีต้นนี้ นี่ผมจะให้ดู อันนี้คือมันมี3ต้นนะ ต้นเม็ด2ต้นที่ผมจะเอาไว้เสริมขา แต่ต้นนี้นี่ให้ดูต้นนี้ ต้นนี้คือต้นหมอนทองนะครับ หมอนทองที่ผมปลูกใหม่ ได้ประมาณสักเดือน2เดือน ผมจะบอกว่าอะไรบ้าง ผมจะบอกว่า ปลูกด้วยหิน ปลูกด้วยหินนะ คือโคกเดิมเป็นดินก็จริง แต่ผมเอาดินออกหมดเลย แล้วผมไปเอา เป็นการทดลองอะนะ เป็นการทดลอง อ่ะ วันนี้ก็แจ้งผลการทดลองกันเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนปลูกมุมสแลมอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์แรก นะครับแล้วไม่ได้พักฟื้นต้นด้วยนะ เอาต้นมาจากร้าน มาไว้ที่บ้านอีกจังหวัดหนึ่งนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ววิ่งมาอีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดนี้ แล้วก็ปลูกเลย ลงปลูกเลยปลูกด้วยหินหินคือหินอะไรเคยเห็นหินครุไหมครับที่มันเป็นหินสีฟ้าก้อนเล็กๆแบบนี้หินครุ ปลูกด้วยหินครุนะครับ หินครุกับ สมมติว่าหินครุประมาณสัก5 ส่วน 5 ส่วน 5 บุ้งกี นะครับแล้วก็ผสมกับ ปุ๋ยหมักดินเป็นดินปุ๋ยหมักที่ผมหมักเองอะ ดินปุ๋ยหมักที่มาจากไอ้พวกเศษ ใบไม้เศษอะไรที่มันผุดำๆแล้วนะจนเป็นดินแล้วอะเอามาผสมประมาณสัก5 ต่อ 1หรือ5 ต่อ 2เนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาต้นมาตั้งแล้วก็ ขยายรากออกมาดึงรากออกมาแล้วก็เอาหินคุกลบ เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆบางส่วน มันจะเห็นป่ะมัน เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม มันเป็นเหมือนดินใช่ไหม แต่พอดูเข้าไปลึกๆอะมันคือหินนะ เนี่ย หินเห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นหินครุสีฟ้าเห็นไหมฮะเนี่ยยังอยู่เลย มันคือหินครุ แล้ว ต้นไม่มีโทรมเลยนะ ต้องบอกว่าต้นไม่มีโทรมเลยนะครับ ไอ้ก็เป็นผลการทดลองนะแทงยอดไปแล้วยอดนึงนะครับแล้วก็ เขียวแล้วใบแก่แล้วนะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูเวลาผมปลูกต้นอื่นนะ ไออย่างต้นแรกต้นที่ผมเสริมโคกเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูว่ายังเสริมไม่เสร็จ ปลูกปุ๊บเขาจะค่อนข้างจะเหลือง แล้วก็จะแทงยอดช้าอะไรประมาณเนี้ย แทงยอดช้ามันเหมือนมันรากมันไม่โป่งอากาศพอมันเป็นหินคุผสมกับพวก ดินปุ๋ยหมัก บ้างนะฮะพอให้เขามีธาตุอาหารพอให้เขาเก็บความชื้นได้แล้วก็ เราก็คุมฟางคุมอะไรไว้ รดน้ำก็ลดเท่าสวนใหญ่ลดเท่าต้นใหญ่ก็คือประมาณถ้าวันเว้น2วันเว้นวันอะไรประมาณนี้ครับ รู้สึกมัน ตั้งใบชูชันดีนะแสดงว่าเขาชอบแบบนั้นนะครับชอบแบบนั้น ถ้าปลูกใหม่ <laughs> ถ้ามีต้นไหนซ่อมอีกก็คงต้องเล่นหินลูกรังอย่างเดียวนะครับพร้อมผสมกับพวกดินปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดความชื้นแค่นั้นเอง นะครับส่วนดินเนี่ยผมว่า ดินที่มันออกเหนียวๆแล้วเลี่ยงเลย อย่างต้นนี้นะเนี่ยเมื่อวานลอง รากเขาออกมา เห็นต้นแบบนี้นะเนี่ยต้นคือต้นนี้มันเคยมีปัญหาอยู่ก็คือ มันไม่ พวกใบไหม้พวกอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ ปลายกิ่งแห้งอะไรพวกนี้ กิ่งมันจะไม่ออกเห็นไหมต้นมันจะชุดๆหน่อยกิ่งมันไม่แผ่ออกข้าง นะครับมันไม่แผ่ออกข้างเหมือนทุเรียนทรงมันไม่เหมือนทุเรียน แต่ผมมาดูรากนะนี่ ดูนะฮะทรงพุ่มอยู่แค่นี้ใช่ไหม แต่รากที่เขาออกมานี่เมื่อวานผมสับรากเขาขาดไป ไปรากหนึ่งโหรากใหญ่ด้วยสวย คือผมไม่อยากเชื่อ ดิน แข็งแบบนี้เลยนะเนี่ยดูสิเนี่ยดินไปทรงนี้เลยเหนียวเหนียว แต่ว่ามันก็มีการพรวนมาบ้างแล้วนะมีการปรุงดินมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าข้างนอกเนี่ยยังไม่ได้ปรุงเนี่ยด้านนอกเนี่ย ผมว่าผมกะว่าจะพรวนแล้วจะยกโคกขึ้น จะใช้ดินพวกนี้แหละยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุ แต่ฟันไม่ไหวครับฟันไม่ไหวโหแข็งมากจอบ หัก ก็เลยต้องไปเอาดินลูกรังมาตัดสินใจไปหาหินลูกรังดินลูกรังมาใส่ ยกโคกแทน นะครับ มันเป็นแบบนี้เลยข้างนอกที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงดินนะ มันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยผมพรวนข้างนอกกะว่าจะยกโคกขึ้น ไม่ไหวครับไม่ไหวเนี่ยดินพอมันแห้งแล้วมันจะแตกระแหงแบบนี้นะดินแถวบ้านผมเนี่ยครับมันจะแตกระแหงแบบนี้เลย เนี่ย แน่นตึบ เหนียว เวลาแห้งก็แข็ง นะครับ ก็วันนี้ก็พามาอัปเดตกันประมาณนี้ไม่ได้เข้ามาในสวนหลายอาทิตย์เลย นะครับ หลายอาทิตย์เลย ปล่อย พอดี ติดโควิดนะครับติดโควิดแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน อีกหลังนึงนะครับไม่ได้เข้ามาที่ นะครับไม่อยากมาติดพ่อกับแม่ที่นี่นะครับแก่แล้วเนาะ มาอัปเดตกันนะครับวันนี้ก็คือตั้งใจไว้จะ ให้เห็นว่า ผมใช้ตัดสินใจใช้เป็น หินลูกรังนะครับในการเสริมโคกผมว่า มันมีช่องอากาศแล้วมันก็ไม่ซับน้ำเพราะว่า อะไรรู้ไหมฮะที่ผมตัดสินใจเป็นลูกรัง คือ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาโดนฝนโดนพายุโดนมรสุมหลายๆลูกซ้อนกันเนี่ยติดต่อกันหลายๆสัปดาห์ เขาออกอาการหมดเลยนะครับเนี่ยออกอาการหมดเลยต้นใหญ่ๆต้น1 ปีกว่าๆเนี่ยออกอาการหมดเลย นะครับคือใบเหลือง แล้วก็ยอด ชะงักไม่พุ่งแทงออกมาแล้วก็ไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยยอดมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้นนี้แทงยอดดีนะครับต้นนี้แทงยอดดีเนี่ยใบปกติถ้าเกิดทุเรียนเขาแข็งแรงนะใบเขาจะชูชันแบบนี้เลย นะครับขึ้นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ <laughs> พ่อมาฉีดยาฆ่าหญ้า เกือบขึ้นไปบนโคกเห็นไหมฮะ ยาฆ่าหญ้านะครับถ้าพูดถึงยาฆ่าหญ้าเห็นในเพจคุยถึงเรื่องยาฆ่าหญ้ากันนะครับไกลโฟเซต นะครับพ่นได้นะครับฉีดพ่นได้แต่อย่าให้โดนใบนะครับ เฉียวๆละอองฟุ้งโดนลำต้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่นะครับแต่ อย่าให้โดนใบเพราะว่าเขาจะมีผลกับใบ นะครับจะมีผลกับในส่วนที่เป็นสีเขียวของพืช นะครับ ส่วนรากไม่ใช่สีเขียวจะไม่มีผล นะครับ แล้วก็ ฉีดลงดินได้นะครับเพราะว่าเขาก็สลายตัวได้เร็วนะครับ ไกลโฟเซตนะครับแต่ถ้าเกิด ผสมพวกยาเผาไหม้เนี่ยเหมือนพ่อผมเนี่ยที่พ่อผมฉีดเนี่ย เขาจะผสมยาที่เขาเรียกว่าหมาแดง นะครับจะเป็นยาตระกูลเผาไหม้โดนตรงไหน ไหม้ตรงนั้นตายตรงนั้นนะครับไม่ดูดซึม แต่เขาจะเผาไหม้เลยนะครับ คือฉีดปุ๊บวันสองวันนี้เห็นผลเลยว่าเหี่ยวนะครับเหี่ยวทันทีนะครับอันนี้ไม่เหมาะสมที่จะเอามาฉีดที่โคนทุเรียนนะครับพ่อผมฉีดเฉี่ยวโคกทุเรียนเท่านั้นไป ไม่รู้ละอองโดนบ้างหรือเปล่าไม่รู้ พ่อผมฉีดพอดีเขา ฉีดในบ้านนะครับแล้วยาน่าจะเหลือก็เลยวนออกมานะครับนะ นอกเรื่องไปเยอะก็พอนี้พามาอัปเดตกันแต่หลักๆแล้วผมอยากให้เห็น ถึง การเสริมโคกทุเรียนสำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยอย่าง เอาอีกแล้วก็อีกหน่อยเสริมให้หน่อยนึง เสริมให้หน่อยนึงบางครั้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่า รากของทุเรียนเนี่ย เขาจะอยู่ตรงปลายทรงพุ่มพอดี ใช่ไหม ปลายทรงพุ่มพอดีแต่สำหรับผมนะครับถึงแม้ว่าสวนผมจะเป็นดินเหนียว นะครับจะเป็นดินเหนียวผสมกับ ลูกรังผสมกับแกบผสมทรายนะครับที่ผมค่อยๆขยายโคกมาเนี่ยผมจะผสมเรื่อยๆ แต่เท่าที่ผมเห็นนะครับสวนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ที่สวนผมนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานผมพรวนดินดูนะเนี่ยปลายของพุ่มอยู่แค่ตรงนี้ อยู่แค่ลึกๆตรงนู้นแต่ผมพรวนตรงนี้ ห่างออกมาอีกศอกหนึ่งนะครับจากปลายของพุ่มศอกหนึ่ง เจอรากนะครับเจอราก อันใหญ่ก็ต้นใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ออกมาจากปลายทรงพุ่มประมาณ1ศอกตรงนี้นะครับ มีปลายรากอยู่ตรงนั้นเลยนะครับนั่นคือตรงปลายทรงพุ่มมาประมาณ1คืบถึง1ศอกเนี่ยคือจุดที่เราใส่ปุ๋ยกันอยู่แล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยเราจะโรยอยู่ในช่วงนั้นนั่นคือปลายรากพอดีนะครับพรวนดินแบบผมแล้วเจออย่างนี้ก็ไม่ควรจะทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาจะชะงักนะครับ เป็นประสบการณ์เอามาแชร์กันนะครับ ว่ารากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ใช่ว่าเราจะพรวนดินได้ตามอำเภอใจนะครับ ภายในลำภายในต้นภายในพุ่ม ภายในทรงพุ่ม ไม่ควรไปยุ่งกับเขาเลยแม้กระทั่งการเสริมโคกนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเสริมปิดไปที่โคนต้นนะครับเนี่ยโคนต้นตรงเนี้ย ปิดได้บางๆ ถ้าเป็นหินที่มันเป็นแบบ โป่งๆนะฮะได้บางๆนะครับ2 เซน3 เซนนะครับมันได้อยู่ประมาณนั้นหน้านี้หน้าแล้งพอทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดินที่ไม่โป่งนะครับ พยายามอย่าไปปิด ให้เขาเหมือนเราถูกปิดจมูก นะครับ อย่างต้นนี้นะฮะ ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยแผ่ใช่ไหมแต่รากเขามาถึงปลายแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเสริมนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเสริมออกประมาณฝั่งละศอก ฝั่งละศอกนะครับลูกเอาหินลูกรังนั่นแหละเสริมออกมาฝั่งละศอก แล้วเดี๋ยวแผนการปรุงดินลูกรังก็คือ จะใช้ ถั่วนะครับใช้ถั่วเขียวถั่วลิสง คือผมไม่บางท่านบอกให้ใช้ถั่วลิสงนะแต่ว่าผมมองดูว่าถั่วลิสงอะถ้าเกิดว่าเราปลูกปุ๊บแล้วเราตัดใบโปะไว้เนี่ยมันจะมีเม็ดมันที่อยู่ในรากเม็ดมันที่อยู่ในดินใช่ไหมถั่วลิสงเนี่ยฝักมันอะที่เรามาแกะกินกันอะมันจะฝังในดินผมกลัวมันจะเป็นเชื้อรานะครับผมก็จะใช้แค่ ถั่วเขียว โรยนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นพอมาเริ่มแก่ผมก็จะตัดแล้วก็คลุมดิน อย่างนั้นปลูกสัก2รอบให้รากเพื่ออะไรให้รากของถั่วเนี่ย ทั้งที่มันมีปมรากถั่วอะไรนี่นะที่ดึงตึงไนโตรเจนในอากาศอะไรเนี่ยแหละ ให้มันแทรกซึมลงไป ในดิน ในชั้นลูกรังที่ผมเอามาปลูกเนี่ยเอามาทำโคกเนี่ยให้มันซึมให้รากมันซึมลงไปให้รากมันแทงลงไปลึกๆลึกๆๆแล้วตัดให้มันตาย รากมันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุเรื่อยๆผมก็จะทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆทุกแล้งนะทุกหน้าแล้งผม ก็ไม่ว่าจะเป็นโคกเดิมนะผมก็จะใช้ ไอ้ถั่วเขียวนี่แหละ ปลูก พอมันโตปุ๊บก็เป็นเหมือนกันใช้ฟางคลุมหน้าดินนั่นแหละ นะครับกว่าลมหนาวจะมาอีก15วัน20วันเนี่ยบ้านผมนะจะทันป่ะไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะเอาถั่วเขียวลงพอมันโตปุ๊บมันก็จะกลายเป็นพืชคลุมดินแบบเนี้ย แบบนี้แทนนะครับแทน พอสิ้นหน้าแล้งก็ตัด เปิดโคนโปะ ให้มันย่อยสลายก็อยู่ในนั้นแหละรากเลิกอะไรก็ให้มันย่อยสลายผมจะไม่ดึงมันขึ้นมานะให้รากมันจมอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุไป นะครับแผนประมาณนั้นโอเค17นาทีละคุยยาวเลยคิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนนะครับไม่ได้เข้ามา อัปเดตสวนหลายสัปดาห์ <laughs> นะครับ ก็ สำหรับ ใครที่คิดจะปลูกทุเรียนในช่วงหน้าแล้งนะครับวางแผนดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าอากาศหนาวๆนะครับโซนภาคเหนืออีสาน ผมว่า เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบอากาศที่มันแบบเย็นจัดนะครับเย็นจัดแล้วกลางวันก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเครียดนะครับแล้วก็อัตราการแทงยอดหรือเดินรากเนี่ยมันจะช้านะผมเคยปลูกที่นี่ปลูกก็คือปลูกต้นแรกที่นี่นะที่สวนผมเนี่ยปลูกต้นแรกก็ปลูกหน้าหนาวเนี่ยฤดูนี้แหละผมปลูกแล้วก็เข้าหนาวเลยโอ้โหมันเหนื่อย เหนื่อยจริงครับแล้วไม่รอดเลยไม่รอดด้วยนะครับพอ ไม่รอดแล้งนะครับไม่รอดเมษา พอมันหนาวปุ๊บมันก็ไปเมษาต่อเลย นะครับเหนื่อยนะครับเหนื่อย เก็บไว้ปลูกช่วง มิถุนานะครับมิถุนากรกฎาใกล้ใกล้ใกล้ฝนอย่างนั้นดีกว่า นะครับ โอเควันนี้ยาวเลยนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆหลังจากนี้ก็จะอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับเดี๋ยวพอเราเสริมโคกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมาอัปเดตพอดี ผมก็จะไม่ได้ฝากเขาเสริมให้ฝากเขาเสริมโคกให้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมก็จะมาอัปเดตว่า เสริมได้กี่โคกแล้วก็ลักษณะโคกเป็นอย่างไรนะครับโคกที่เสร็จสมบูรณ์ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ